สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูอีกครั้งนะคะคุณครูชื่อคุณครูรวิพรเชิงชัยภูมินั่นเอง วันนี้คุณครูจะมาสอนในรายวิชาสังคมศาสนาและวัฒนธรรมนั่นเอง นักเรียนคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหลักธรรมทางพุทธศาสนานั่นเอง
สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนเรื่องโอวาทข้อที่2 การทำความดี นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
ทีนี้โอวาทข้อที่2การทำความดีหลักธรรมนี้เป็นการสนับสนุนการทำความดีที่ระดับชั้นของเราจะมีการศึกษาด้วยกันทั้งหมด6ประการคือ ประการที่1เบญจธรรมเป็นหลักธรรมเพื่อสอนให้เป็นคนดีมี5ประการด้วยกันคือ 1. มีความเมตตากรุณาต่อสัตว์หรือผู้อื่น 2. ประกอบอาชีพสุจริตนักเรียนรู้ไหมคะว่าอาชีพสุจริตนั้นคืออะไรก็คืออาชีพที่ไม่ผิดกฎหมายเช่นค้าขายหรือพยาบาลตำรวจเป็นต้น 3. พอใจในคู่ครองของตนหรือพอใจในสิ่งของของตนเองอย่างเช่นนักเรียนมีดินสออยู่แล้วถูกไหมคะแล้ววันต่อมา เห็นของเพื่อนเพิ่งซื้อมาใหม่เอี่ยมเลยปรากฏว่าเรา เห็นของเพื่อนสวยงามมากแต่เรากลับรู้สึกว่าของตัวเองก็มีของฉันก็สวยนะนั้นเขาเรียกว่าการพอใจในสิ่งที่ตนมีนั่นเองเช่นเวลาที่นักเรียนแกล้งเพื่อนนะคะ ใครเคยแกล้งเพื่อนบ้างยกมือขึ้น ครูเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะเล่นการรุนแรงหรืออาจจะเล่นกันแบบหยอกๆใช่ไหมคะแล้วเพื่อนเกิดเจ็บขึ้นมาแล้วเพื่อนก็มาบอกคุณครูแล้วคุณครูก็ถามนักเรียนว่า หนูได้แกล้งเพื่อนหรือเปล่า แล้วหนูก็บอกเพื่อนว่าหนูไม่ได้แกล้งค่ะ แล้วหนูก็บอกคุณครูว่าหนูไม่ได้แกล้งค่ะแบบนี้เขาเรียกว่าการโกหกหรือพูดไม่เป็นความจริงนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนทำผิดนักเรียนก็ต้องยอมรับว่าหนูเป็นคนทำผิดเองค่ะแล้วก็ขอโทษเพื่อน จะทำให้เราเป็นเด็กที่น่ารัก ข้อที่5มีสติสัมปชัญญะในการดำเนินชีวิต
การมีสติสัมปชัญญะก็คือ ความที่มีสติรู้ตัวตลอดเวลาคำว่ามีสตินั้นก็คือ การที่เรารู้ตัวเองว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ อย่างเช่น ตอนนี้คุณครูกำลังสอนนักเรียน ตอนนี้คุณครูกำลังพูด หรือตอนนี้คุณครูกำลังยืนอยู่ ถ้าคุณครูรู้ว่าตัวเองกำหนดอันนี้ได้ คุณครูรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่นั้น แน่นอนว่าแบบนี้เขาเรียกว่าการมีสตินั่นเองนะคะนักเรียน
ข้อที่2ก็คือฮิริโอตปะ คือความละอายและเกรงกลัวต่อบาปนั่นเองฮิริคือความละอายต่อบาป หมายถึงการไม่ทำความชั่ว โอตัปปะคือการเกรงกลัวต่อบาปนั่นเอง คุณธรรมข้อที่3คือสังคหวัตถุ4เป็นหลักธรรมเพื่อยึดเหนี่ยวน้ำใจ ผูกไมตรี เอื้อเฟื้อเกื้อกูลต่อผู้อื่น มีทั้งหมดด้วยกัน4ประการ คือ 1. ทาน คือการให้
การเสียสละ หรือการเอื้อเฟื้อแบ่งปันของของตนเอง เพื่อประโยชน์แก่บุคคลอื่น ไม่ตระหนี่ถี่เหนียว เช่น การให้อาหารสุนัขจรจัด
2. ปิยวาจา คือการพูดจาสุภาพอ่อนน้อม
ด้วยถ้อยคำที่ไพเราะ อ่อนหวาน พูดด้วยความจริงใจ เช่น เวลาพูดกับผู้ใหญ่ ต้องมีคำลงท้ายด้วยคำว่า ครับ ค่ะ ทุกครั้ง เป็นต้น
3. อัตถจริยา คือการรู้จักบำเพ็ญประโยชน์ เช่น การช่วยคุณครูทำความสะอาดห้องเรียน 4. สมานตา คือการรู้จักวางตัวให้เหมาะสม เช่น มีความนอบน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่
สมานตัตตา คือการวางตนให้เหมาะสม ถูกต้องตรงตามกาลเทศะ หรือเข้ากับผู้อื่นให้ได้ กาลเทศะก็คือ กาลหมายถึงเวลา เทศะหมายถึงสถานที่ กาลเทศะนั้นหมายถึงเวลาและสถานที่นั่นเอง ดังนั้นการที่เราถูกวางตัวให้เหมาะสม นั้นหมายความว่า เช่น เมื่อนักเรียนไปโรงเรียนแล้วเจอครู นักเรียนก็ต้องรู้ว่านักเรียนจะพูดกับครูในลักษณะแบบไหน หรือเจอผู้ใหญ่ต้องยกมือไหว้ ต้องมีท่าทีนอบน้อม แล้วเวลาที่เราอยู่กับเพื่อน อยู่กับครู เราก็จะมีพฤติกรรมที่แตกต่างกัน ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนพูดจากับครู เหมือนที่พูดกับเพื่อน ซึ่งอาจจะมีคำหยาบคาย แปลว่าแบบนี้เราวางตัวเหมาะสมไหมคะ ไม่เหมาะสม นั้นก็แปลว่าเราผิดศีลข้อสมานตัตตาแล้ว นักเรียนยังผิดศีลข้อปิยวาจาอีกด้วยนะคะ ถ้าเราพูดไม่สุภาพกับครู จริงๆแล้วถ้าเราพูดไม่สุภาพกับเพื่อน ก็ถือว่าเรานั้นผิดศีลข้อปิยวาจาด้วยเหมือนกันนะคะ นักเรียนคะ สังคหวัตถุ4มี4ประการ นักเรียนจำได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่1 ทาน ข้อที่2 ปิยวาจา 3. อัตถจริยา 4. สมานตัตตา คุณธรรมข้อที่4 คารวาสธรรม4 คือหลักธรรมของผู้ครองเรือน คำว่าผู้ครองเรือนนั้นก็คือหลักธรรมที่ใช้ในการครองเรือนทำให้ครอบครัวเรามีความสุข นักเรียนอาจจะยังไม่ถึงว่าเป็นผู้ครองเรือน เพราะว่ายังไม่ถึงวัยใช่ไหมคะ ที่เราจะแต่งงาน แต่ถ้าสมมุติว่า ครอบครัวเรามีคารวาสธรรม4หลักธรรมของการครองเรือนแล้วนั้น มันก็จะช่วยให้ครอบครัวของเรามีความสุข แล้วจะมีความสุขยังไงนั้น
มีทั้งหมดด้วยกัน 4 ประการ คือ 1. สัจจะ คือความจริงใจ
ถ้านักเรียนลองสังเกตดูนะคะ จะเห็นว่าเมื่อกี้เรานั้นได้พูดไปเอง คล้ายๆกับหลักธรรมเรื่องเบญจธรรม แล้วพอนักเรียนเรียนครบหมดทุกข้อแล้วนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าหลักธรรมหลายๆข้อนั้นมีความเกี่ยวโยง และมีความคล้ายคลึงกันมาก ดังนั้นถ้านักเรียนทำข้อสอบเพียงหนึ่งข้ออาจจะทำถูกในหลายๆข้อในเรื่องหลักธรรมก็ได้ ข้อ 1 สัจจะคือความซื่อสัตย์ เช่น ถ้าเราไม่โกหกคุณพ่อคุณแม่ มีการบ้านก็บอกว่ามีการบ้าน ไม่ใช่ว่ามีการบ้านแล้วบอกว่าไม่มีการบ้าน แล้วเราก็ไปเล่นกับเพื่อน แล้วนักเรียนคิดว่าตอนเช้ามา นักเรียนจะมีการบ้านส่งคุณครูไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ก็ไม่มีการบ้านส่งคุณครู แล้วคุณครูก็ต้องโทรหาคุณพ่อคุณแม่ เพื่อแจ้งว่านักเรียนไม่ได้ทำการบ้านเลย แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็จะรู้สึกยังไงคะ รู้สึกไม่สบายใจ พอเรากลับมาจากโรงเรียน เราก็อาจจะโดนคุณพ่อคุณแม่ทำโทษ แล้วเป็นไงคะ ครอบครัวของเราก็เริ่มที่จะไม่มีความสุขแล้ว ดังนั้นการที่เราโกหกหนึ่งครั้ง คือการไม่มีสัจจะแค่ครั้งเดียว ก็จะทำให้คนในครอบครัวไม่มีความสุขได้ ดังนั้นนักเรียนก็จะต้องมีสัจจะ คือความซื่อสัตย์ต่อคนอื่น
2. ธรรมะ คือการข่มใจ เด็กๆคะการข่มใจก็คือการยับยั้งชั่งใจอย่างเช่นเราเห็นดินสอเพื่อนซื้อมาใหม่ แล้วเรารู้สึกชอบ เด็กนักเรียนคะการที่เรารู้สึกชอบเราไปหยิบของเพื่อนแล้วเอากลับบ้านได้ไหมคะ ไม่ได้ต่อให้เราชอบมากแค่ไหน เราก็แค่ของเพื่อนเราก็แค่บอกเพื่อนว่าของดินสอตัวเองสวยจังเลยนะแล้วเราก็ยับยั้งชั่งใจว่าเราจะไม่ไปหยิบของเพื่อนนั่นเอง 3. ขันติคือความอดทนเช่นความอดทนต่อความยากลำบาก 4. จาคะคือความเสียสละความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำใจต่อผู้อื่น เช่นเพื่อนทำการบ้านข้อนี้ไม่ได้หรือเพื่อนทำวิชาคณิตศาสตร์ไม่ได้แล้วนักเรียนก็มีน้ำใจโดยสอนวิชานั้นให้เพื่อนว่าเนี่ยทำอย่างนี้นะตัวเอง เขาเรียกว่าการมีน้ำใจต่อซึ่งกันและกัน
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน สำหรับวันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ เรื่อง เบญจธรรมให้นักเรียนเขียนมาเป็นข้อๆว่า เบญจธรรม5ประการนั้นมีอะไรบ้าง แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย